เศร้าไปเกียร์ป่ายามมื้อแลงมาเก็บไข่แล้วครับ พี่อิดมาแล้วครับ พี่จะมาเก็บไข่แล้วครับ
จะไม่เก็บไข่แล้วครับ
ไม่ทำ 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 เห็นไหมต้นมะละกอล้มแล้วน่ะ ต้นบักฮุงคือล้มเนาะ แม่จะไปเก็บไข่แล้วนะ
พี่ไปเก็บไข่ด้วย
แน่แน่แน่ ไก่เลยสิตื่น อย่า อย่า อย่าทำเขา อย่าทำเขา อย่าทำเขา
ไปไป
อย่าโยน อย่าโยน มันจะไม่ไข่นะลูก พี่อย่าโยน อย่าโยน อย่าโยน อย่าโยนน้องไก่ อย่าโยนน้องไก่ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไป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  กลับมานั่งอะไรตรงนี้ เราไปไหน ไป
อย่าโยนน้องไก่นะ ดูขี้ไก่นะ เห็นไหม เห็นไหม จะโดนรองเท้าน่ะ
มานั่งอะไรตรงนี้ มานั่งอะไรตรงนี้
No, no, no.
มานั่งอะไรตรงนี้ แต่มันกินอะไรตรงนี้ มันไม่มีที่
อย่ายุ่งกับเขาลูก พอพอพอไม่ไม่ไม่ ไม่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 ให้เขาอยู่ให้เขาอยู่แล้วแม่เอาน้ำให้เขาก่อน โอเค อย่าไปยุ่งกับเขามากนะ เดี๋ยวเขาจะไม่อยู่ ไม่ต้อง ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องจะได้ออกไปอยู่ข้างนอก ไปไหม
เราทำอะไรตรงนี้ค่ะ ทำอะไร ไม่ ทำอะไร เล่นกับเพื่อน เราไปเล่นกับเพื่อน นี่ไง นี่
ไม่ต้องยุ่งกับเขาลูกเขาจะเหนื่อย เขาจะเหนื่อยเขาจะตายนะลูก ถ้าพี่ทำเขาน่ะ น้องเขาเหนื่อยนะ
แม่มันจะกินไหมเนี่ย
กิน
มากินเลยมากิน
ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งเขากินเองเขาหิวเขากินเอง
แม่จะ มา ให้เขาจะมาไม่กิน
พอพอลูกพอพอพอ
เอามา มาลูก มันทำไมมันไม่มา
มันไม่อยากหม่ำพี่กวนเขาเขาก็เลยไม่หม่ำ
กิน ทำไมไม่กิน ไปเล่นกับเพื่อน เล่นกับเพื่อนป้าป้าป้า
ไปเก็บไข่
ให้มันไปเล่นน้ำ
ไปเก็บไข่กับแม่ไหม
ไป รักหนูรักค่ะ
เอาถือเอาเดี๋ยวแม่ไปเอากล้องก่อน ไปเก็บไข่ก่อน
แม่
ดีใจไร
แม่ โอ๊ยทำไมมาตรงนี้ก็ไปเก็บไข่แล้ว ไข่ค่ะ ไข่
ค่อยๆวางนะค่อยๆวางนะ ค่อยๆวางนะโอ้ยไข่สิแตกจังหน่อยเนาะ ค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆ
แม่มันสองอันมา สองอันมากเลย
เอามา
โอ้โหสองอัน จ้าไป ไปสิ
วางที่วางค่อยๆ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 ไข่จะแตกไข่จะแตก วางค่อยๆครับ โอเค
ถอนลูกอะ โอ้โหแม่
โอ้โหแม่อะไร บ่ทันหมุมไข่สิแตกพี่น้องอยากเก็บไข่หลาย
แม่จะไปไหน
มาเอาไข่สิ
ไข่ที่นี่เหรอมัน
เอาเก็บเก็บ
นี่บ้านมันเหรอ
ครับแม่ทำบ้านใหม่ให้มันไง
ทำไมบ้านใหม่ให้มัน
ทำดีๆทำดีๆทำค่อยๆทำดีๆถ้างั้นไข่จะแตกวางค่อยๆ
แม่มา แม่นอนด้วยกันเหรอ
เอาวางค่อยๆวางลงวางลง วางลงเก็บช่วยกันถ้างั้นพี่จะทำแตก พี่ต้องทำค่อยๆ
พี่จะ ทำค่อยๆพี่จะเหนื่อย
โอ้พี่จะเหนื่อย โอ้ย
เอาฟัง แม่ เอาแม่อันนู้นนู่น
นี่อยู่ทางนี้
นี่ไงอ้อขอทางเฮ้ยไม่มีทางแล้วมั้ง
ค่อยๆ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 ถ้าไข่แตกแล้วไม่มีไข่ไปขายไปซื้อหัวอาหารให้น้องไก่นะ พี่ต้องทำค่อยๆเดี๋ยวมันแตกเข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจครับ
ตรงนี้แหละ
โอเค
แม่
ครับ
มาช่วยพี่เด็ก
เอาช่วยแล้วช่วยแล้วเหนื่อยเหรอ
เหนื่อย
เหนื่อยมากเหรอ
ตรงนี้ ตรงนี้ไงตรงนี้
ตรงสูงๆเดี๋ยวแม่ทำเองนะ พี่เอาไม่ถึงเดี๋ยวแม่ทำเองเอาวางค่อยๆลูก
ไม่นี่ไขมันถูกไหม
ไม่เอาวางลงค่อยๆมันยังไม่สุกนะ
มันต้องเอาไปย่าง
เอาวางค่อยๆครับ
มันต้อง เอาไปนะไม่ตรงนี้
ค่อยๆค่อยๆ เอาพอเดี๋ยวนะทีนี้ให้แม่เก็บนะพี่ถอยออกมาก่อนเดี๋ยวอึไข่อึไข่อาจารย์พี่ดองอึไก่จะโดนพี่อิด
แม่ช่วยมาใหม่เหรอ
ซื้ออะไร
ตัวนี้ใหม่เหรอ
โอ้ระวังอึมันนั้นอ่ะตรงมือจับน่ะ ตรงมือจับน่ะระวังด้วยระวังด้วย
พี่ตาเป็นคนเก็บตรงนู้น
มันไม่ถึงมันไม่ถึงเก็บไม่ได้หรอก
พี่ตาเก็บตรงนี้
ตรงนี้ก็เก็บไม่ได้มันอยู่สูงไง แม่ก็ยังไม่ถึงเลย
พี่ตามมาลง
นั่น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 ตายตายตายพี่น้องเอ้ย
ขาพี่ติด
ขาพี่ติดอะไร
ติดตรงนี้
เออ ระวังหน่อยครับ เดี๋ยวพี่จะไม่ได้มาเก็บไข่นะเดี๋ยวจะไม่ให้ลุงให้ป้าเห็นพี่อิดนะ ไปเดินเลยทีนี้เดินออกไปเลย
นี่ตาเจ็บตรงนี้
มันอึมันเยอะนะเอามือออกมาไกลๆเลยถอยออกมาถอยออกมาไกลๆ ไปเดินไปออกไปข้างนอกเลย
แม่เก็บตรงนี้
เดี๋ยวแม่เก็บเอง เดี๋ยวแม่เก็บให้คุณลุงคุณป้าดูเองนะครับพี่อิดนะทำไม่ได้หรอกมันอยู่สูงไงลูกพี่อิดเอาไม่ถึงนะครับนี่แม่ยังไม่ถึงเลยโอเค
ขอทางหน่อยครับ
ครับขอทางหน่อยครับขอทางไกลขอทางหน่อยครับพี่อิดขอทางหน่อยครับ
ว่าจะกินอะไรตรงนี้ห้อง
ห่อมันหมายความว่าอะไรห่อ
ผมว่าอะไรนี่
เขากินข้าวกินอาหารไง อย่าไปยุ่งกับเขา
นั่งนั่ง
นั่นนั่นนั่นไก่มันกลัวอะไรลูกออกไปดูข้างนอกสิ
ทำไมพี่ตา
พี่
ไข่คะ
พี่ อิดออกไปดูข้างนอกไก่มันตกใจอะไรลูก โอ้ยผมไล่ไก่เหรอพี่น้องเอ้ย ออกไปดูไก่ข้างนอกไปมันตกใจอะไรไปดูสิ ตัวอะไรไล่ไก่น่ะ เห็นไหม ไม่เห็นเหรอโอ้ไก่ไข่เห็ดไข่แตกพี่น้อง แตกมันต้องจิกมั้งนี่นะ มันต้องมีตัวหนึ่งตัวใดล่ะจิกไข่นี่ มีตัวนี้อีนี่อีนี่นี่มักว่นหั่ง ถอยออกสิ ออกไป ว่นหั่งจิกหั่ง
มันไม่มี
ไม่มีอะไรเลยเหรอ นี่บ่ไข่เลยมือนี่ ถอยออกดูเบิ้ง สองห้อยหนึ่งมันเฮ็ดแตกไหม คุณอะแตกห้อยแตก ถอยออกดู โอ้ย ดู
แม่เก็บได้ยัง
เก็บได้แล้วครับไก่มันทำไข่แตก
มันแตกอยู่ไหน
มันกินไข่ลูก
กินไข่อยู่ไหน
ไปออกไปแม่ไม่รู้เลยว่าไข่เราได้เท่าไหร่
มันไม่มีเลย
ไม่มีอะไรก็เดินออกไปสิ
มันไม่มีเลย
อะไรไก่นะเห็นไหมนะเหยียบไปทั่วเลย
มันไม่มีเลย
เออไปย่างไป
ไข่มันไม่วิ่งหนีเลยมันกัดเลยมันไม่วิ่งหนี
มันไม่วิ่งหนีอะไรเลยเหรอ
มันไม่วิ่งหนีอะไรเลยขยะเท่านี้
ไหน
แม่ตามมาแม่ตามมันจิกอะไร
มันจิกอะไรล่ะมันเหม็นขี้ไก่มากเลยนะขี้นะมีแต่ขี้ไก่นะรองเท้าพี่นะ โอ้ยเมื่อยเบาน้ำลายพี่น้องเอ้ยโอ้ยตาย ไม่ต้องไปทำเขานะไม่ต้องไปทำเขานะให้เขาอยู่สบาย ค่อยๆเขาเก็บนะลูก โอ้ยไปเฮ็ดไก่พี่น้อง
ทำไมไม่นั่งล่ะ
เขาก็เดินออกกำลังกายไง
ออกกำลังกายเหรอเนี่ยมันทำไมไม่ออกกำลังกาย
เขาพักผ่อนลูก
มันเหนื่อย
เหนื่อยมากเหนื่อยมันพี่ตอนนี้แหละพี่ก็เหนื่อยใช่ไหม
ไม่บอกว่า
เขาพี่เขาไม่นั่งไงลูก พี่เขาเหนื่อยพี่เขาก็เลยนอน
ไม่ช่วย
ไม่ต้องพี่เขาไปเอง พี่เขาเหนื่อยพี่เขาก็เลยนอนให้เขานอนก่อนนะ
โอ๊ยทำไมมันไม่ไป แม่ทำไมแม่ทำไมมันรู้
ไปดูที่เขาไปกันกินอะไรเนี่ยตอดกินอะไรไม่รู้จุดจัดจุดจัดจุดจัดกันเลย ต้นบักฮวงหล่มต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย
จะต้องมาละค่ะ
ฮะ เออช่างมันเถอะลูกช่างมันเถอะ ง่วงต้นบักฮวงบัดนี้ <laughs> ต้นมะละกอ ต้นมะกอต้นมะกอล้ม <laughs> ต้นมะกอล้ม
มันล้มแล้ว
โอ้ล้มช่างมันเถอะลูก ให้ไก่ตอดกินซะ รากมันขาด เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลย
หรอโอเค
แม่มันจะพักผ่อน
มันจะพักผ่อน ไก่จะพักผ่อนเราพี่น้องเอ้ย
ถ้าพักผ่อนนั่งลงนั่งลง
เอาเขาเก็บนะลูก โอเคพอหรือยัง พอแล้วแม่ไปให้ไก่เล็กกินอาหารก่อนนะ
ยังไม่พอ
ยังไม่พอจะทำอะไรยังไม่พอ
จะไปให้หาเรียกก่อน
ให้อาหารเล็กโอเคออกมาก่อนเดี๋ยวรองเท้าพี่สกปรกมากเลย โอเคขอบคุณครับลุงป้าครับ
ขอบคุณครับคุณป้าครับ
พี่อิดไปให้อาหารไก่เล็กก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
เรียกคุณครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ตอนนี้เจอกันนะครับ
เดี๋ยวเจอพี่อิดด้วยนะครับช่วยพี่อิดด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์พี่อิดด้วยนะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามพี่อิดด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับลุงครับป้าครับบ๊ายบาย